ทุกท่านครับ ผมเป็นคนนะ กึ่งกลาง กึ่งเก่านะ กึ่งใหม่นะ ปีนี้ก็ 40 ปลายๆ เอิญได้ดูคลิปป้อครูบุญศรีรัตนังนะ เปิ้นได้พยายามที่จะอนุรักษ์สืบสานกำอู้ภาษากำเมืองบ้านเฮา ผมเลยตั้งใจที่จะทำคลิปนี้มาเพื่อเป็นการสานต่ออนุรักษ์สืบทอดเจตนาของศิลปินคนเหนือบ้านเฮานะครับ วันนี้ลองมาฟังเนาะ เปิ้นเปรียบเทียบในการแต่ง สอนถึงอายุสังขารของคนเฮาว่าแต่ละช่วงแต่ละวัยมันสอนอะหยังเฮาพ่อง เปิ้นว่า 10 ปี๋อาบน้ำบ่หนาว 20 ปี๋แอ่วสาวบ่ก้าย 30 ปี๋บ่หน่ายสังขาร 40 ปี๋เยียะก๋านเหมือนฟ้าผ่า 50 ปี๋สาวน้อยด่าบ่เจ็บ 60 ปี๋ไอเหมือนฝานโคก 70 ปี๋บ่หกเต็มโต 80 ปี๋ไข้หัวเหมือนไห้ 90 ปี๋พ่องใค่อยู่พ่องใค่ต๋าย อันนี้คือแบบบ่าเก่า ครูบุญศรีเปิ้นได้แต่งมาใหม่ 10 ปี๋เล่นขี้เปอะบ่กั๋วมือดำ 20 ปี๋ฮั่งสาวเลางามผุดผ่อง 30 ปี๋เตียวขึ้นล่องบ่มีเหว 40 ปี๋โบกจกลากติ้วบ่มีอ่อน 50 ปี๋แฮงเริ่มอ่อน เริ่มหาย เริ่มหด 60 ปี๋กิ๋นข้าวมันก๋อยก็บ่ค่อยลำ 70 ปี๋เตียวเกาะวอมย่ำน่องย่ำน่อง 80 ปี๋นั่งหลังกองหัวหยี 90 ปี๋เยี่ยวใส่สาลีบ่ค่อยฮู้ตั๋ว 100 ปี๋หน้ามืดต๋ามัวรอปิ๊กบ้านเก่า อันนี้ก็เป๋นเจตนาตี้ผมจะต้องขอบพระคุณป้อครูบุญศรีรัตนังอย่างยิ่ง จ้วยกั๋นส่งเสริม จ้วยกั๋นส่งแชร์ หื้อภาษากำเมืองของเฮาได้สืบทอดไปได้เหมินๆ เต้าโจ้ลูกโจ้หลานของเฮา ขอบคุณครับ